จุดอ่ะมาใส่พัดลม ที่ใช้ สิบหก นิ้วมาใส่เนี่ย ปา สองจุดห้า ก็คาปา สองจุดห้า ก็พัดลมอุตสาหกรรมเกินไป อันนี้จริงๆนะครับ สองจุดห้า เนี่ย ผมไม่ได้โกหก สองจุดห้า เนี่ย ชัดไม่ชัดหรอก เนี่ย สองจุดห้า เนี่ย สองจุดห้า ไมโคร อันนี้ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า ห่างกัน หนึ่ง ไมโครเนี่ย เดี๋ยวผม จะลองเสียบมันจะใช้งานได้ไหม เนี่ย อันนี้ อันนี้ ทำตาม ทำตามถ้าเราไม่ ไม่จำเป็นอย่าทำตามนะครับ เดี๋ยว คาปามันบวม มอเตอร์มันไหม้เนี่ย หรือมอเตอร์มันไหม้เนี่ย ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปทำตามนะครับ คาปาใส่ขั้วไหนก็ได้เนี่ย เพราะมันเป็นกระแสสลับ เนี่ย สลับอย่างเงี้ยก็ได้เนี่ย ต่อแบบนี้ก็ได้เนี่ย ถ้าคาปาเป็นสายสีดำทั้ง ทั้งสองสาย แล้วก็สามารถต่อ เนี่ย ใช้คาปา สองจุดห้า ใส่พัดลม สิบหก นิ้ว ว่ามันจะใช้งานได้ไหม ใส่ สองจุดห้า มันจะใช้งานได้ไหม ผมจะลองเสียบดู นี่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าทำตามนะครับ เสียบ แค่หนึ่งครับ โอ้โห ทำไมจะเป็นจริงก็อย่าใส่เนี่ย สอง เกียร์สาม เกียร์สาม โอ้แรงครับ เดี๋ยวระวังมอเตอร์มันไหม้ เกียร์สอง เกียร์สาม นี่ครับ เอาไว้ใช้งาน พัดลมตัวเนี้ยฝุ่นเยอะไม่ได้ล้างเลย เนี่ย การ ทำแบบเนี้ย ถ้าอยาก เนี้ย คาปามัน เดี๋ยวคาปาใช้ไปนานๆ คาปามันก็บวม บวม พัดลม สิบหก นิ้ว มอเตอร์จีนนะอันเนี้ย ปกติฐานตัวรุ่นแน่เนี่ย มอเตอร์มัน มันไม่ได้เป็นแบบเนี้ย มันไม่ได้เป็นแบบเนี้ย ผม อันนี้ผมแปลงมอเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ ปกติมอเตอร์มันต้อง เป็นแบบเนี้ยเนี่ย เป็นแบบไม่มี มันแบบอลูมิน เหล็กเนี่ย เป็นแบบตะกั่วอลูมิเนียม เนี่ยก็คือหมุนใช้ได้เนี่ย อย่าไปหาทำนะครับ อย่าไปหาทำนะครับ เพราะมันจะทำให้มัน มอเตอร์เนี่ยมัน ความร้อนเยอะ สะสม อาจจะทำให้มอเตอร์ของพัดลมตัวไหม้ได้เนี่ย หรือถ้ามันไม่ไหม้หรือถ้ามันไม่ไหม้ก็คาปา ที่อยู่ติดคาปาบวม อย่าไปใช้เกิน เพราะมันจะทำให้ อย่าไปใช้เกินค่า อย่างเช่นพัดลมสิบหกนิ้วใส่ สิบหกนิ้วใส่คาปา หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด เนี่ยโวลต์นะห้ามต่ำกว่าต้องสูงสูงกว่าของเดิมก็ได้